มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวเช้ากับยายจ้า มกหม่อปลาใส่วุ้นเส้นใส่ผัก คันจองอ่อนๆ ใส่ผักอีตู่ กินตั๊ว มกหม่อปลาต้องให้เข้มข้น แต่ยายยังอยากว่าจางจักหน่อยยายสิเอาน้ำปลาเติมนิดนึง ว่ากันผู้กินจางก็สิพอดี กินจืด แต่ว่าคันมันเผ็ดมันเข้มข้นมันต้องให้มันรสจัดจ้าน บ่ตักหลายตักส่ำนี้ ซิมก่อน ก็ทาแล้วพี่น้อง ฝนริน แล้วก็มีแดดแอมแซม มื้อนี่ล่ะกินโลด แซ่บเด้อ ดอกผักคันจอง เพิ่นบ่ได้ออกมันขมอยู่ทางนอก เพิ่นสิเป็นอำลำอยู่ทางใน ขมอำลำคือขมนิดๆอยู่ในตัว แซ่บเสย ถนัดข้างนี้ แซ่บเสย ปลาให้เป็นชิ้น ปลานิล
ปีโป้ ปีโป้ หืม ปีโป้
มันบ่ถนัดเลยกินซ้อนพี่น้องไหลลืดไหลลืดอยู่ เอามือนี่ล่ะ ซ้อนตรงเอา
ไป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  ไปแม่ไปแม่
มากินข้าวนำยายเด้อพี่น้อง
ไปเร็ว
แซ่บๆนำกันจ้า
ไปแม่ไปแม่แม่ที่หายไป
อ่อมแบบเข้มข้นนัว
ไปแม่
นัวปลาร้า
ไปแม่
ก็บ่ได้เฮ็ดเกินตัวพี่น้อง ใส่พอกลมกล่อม ส่ำนี้แหละพี่น้อง ถ่ายคลิปสั้น